สวัสดีครับ มามาพบกันอีกแล้วกับผมปอนทีราจากช่อง Thira Gamer Studio นะครับผม <laughs> ฮ่าเรามาพบกันต่อนะครับกับเกม Mega Man X Drive Offline นะครับ มาต่อกันนะครับจากครั้งที่แล้วที่เล่นค้างกันเอาไว้ นี่เลย นี่ฮะ จากที่ผมทำมาไว้ครั้งที่แล้ว มาเรามาลุยกันต่อเลย ผ่อนคลายสนุกสนุกมาแล้วเรามาท้าทายตะลุยด่านนั้นดีกว่าครับผม ตอนนี้เงินผมมีอยู่ สามหมื่นสามพัน เพราะว่าลงอัปเกรดไปครั้งที่แล้ว ไปกันต่อแล้วครับ มากับด่านไอซี่เพนกวิโก้ด่านที่สี่ นี่นะตัวละครที่ผมมี แต่ผมใช้ตัวละครตัวนี้นะลุย ไปกันเลยครับ กับ ตัวละครสุดคลาสสิกจาก Mega Man เอ็กซ์ หนึ่ง ฮะ อืม ผมละคิดถึงเพลงนี้จริงๆ
もらった。頑張って挑戦。
ใครที่เคยเล่น PlayStation หนึ่ง ย่อมรู้นะครับว่าเพลงนี้มาจากด่านอะไร และมาจาก Mega Man X ภาคอะไร มันคือมาจาก Mega Man X ภาคสี่ครับ ด่าน Storm O ลุยอะไรฮะลุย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  ยาวๆอืม อืม สไลด์เร็วไปนิดนึง มีอะไรไหม นะ มีแล้วครับ เรื่องฟาร์มของเรื่องอะไรไว้ที่หลังนะ ผมเก็บเท่าที่เก็บได้ อืมเฉียดไปนิดเดียว เดี๋ยวผมต้องไปอัพอาวุธซะหน่อยแล้ว รู้สึกว่าเลเวลอาวุธที่ผมติดตัวอยู่ตอนนี้ จะห่างจากตัว ละครเลเวลตัวละครมากเกินไป อัปเกรดรับของอัปเกรดก่อน ตอนนี้เราซื้ออะไรได้บ้าง ตัวละคร เอาไปเลยฮะ Ultimate X อัพดาว อ่าซีโร่ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ปลดล็อก เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
先に獲物をいただいておくぜ。
อัพดาวไปก่อน
くだらねえ。
แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพ สองแสนหกผมน่าจะซื้อได้ละ นี่ฮะ เอามา เอามาอัพดาว เพิ่มความเสียหายจาก shockwave ลดการป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่าเอานี้ดีกว่าลดการป้องกันสำคัญกว่า skill active มี อ่ะอัพด่วนเพิ่มเลเวล เพิ่มเลเวล skill ทั้ง ulti ทั้ง buster เอาให้สุดตาราง จากนั้น มาที่อาวุธ อัพดาวยังไม่ได้ อันนี้อัพเต็มแล้วอัพอัพเลเวลด่วน อัพไปสองเลเวลเลย อืมแต่ผมลองอัพอันนี้ดูก่อน skill โอเค งั้นก็ใช้เป็น saber เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวอย่างอื่นเราค่อยว่ากันทีหลัง ปลดล็อก การปลดล็อกนี่มีผลต่อค่าพลังนะปลดล็อกกันให้เยอะ และจะไม่ลำบากครับผม หนึ่งกันต่อเลย จริงๆน่าจะล็อกเป้าจะปืนใหญ่นี่ได้นะเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ตัวละครผมอึด อะไรที่ผมเห็นแล้วผมเก็บได้ผมเก็บนะ อะไรที่ว่ามันเกินระยะสายตาหรือว่า อยู่เกินเอื้อมผมอาจจะไม่เก็บ เพื่อความ smooth ในการเดินหน้าเนื้อเรื่องแล้วก็ การเคลียร์แต่ละ stage เดี๋ยวพวก Buster พวกอะไรอื่นเดี๋ยวเราอัปเกรดได้ที่หลัง ตอนนี้เล่นแบบนี้ไปก่อน เพราะยังไงเดี๋ยวผมต้องอัพอาวุธอย่างอื่นเอาอาวุธอย่างอื่นมาแทน Buster อันเดิมแน่นอนเพราะว่า ใช้อันเดิมๆไปเนี่ยเดี๋ยวไม่นานก็ ไปต่อไม่ไหวฮะ Beam Saber เหมือนกัน
あれ、フレイヤさん。
ไม่เอาไม่เสี่ยง เสียเวลา มีตัวบัสเตอร์แก๊สพิษที่น่ารำคาญเสร็จแล้ว อืม เอาละ เห็นไอ้หุ่นนี่ทีไรผมนึกถึงไลทอตทุกทีเลย
ま、そんなところ。
ถ้าใครรู้จักไลทอตนี่มันก็คือหุ่นตัวเขียวๆอะ ที่ว่ามันอยู่ใน เมกาแมนยุคแรกๆเลย อืม ไอตอนที่ตัวพาลำบากตอนเก็บแคปซูลภาค เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ
もしかして。
อย่าลืม save ฮะ แกลเลอรี่การ์ด การพลังเพิ่ม อืม Buster ถ้าผมจะเล็งซื้อ Buster เหรอ ถ้าผมจะเล็งซื้อแล้วก็ ก็คงจะเป็น Bio Buster นะครับผม มัน work สุดแล้ว เพราะเพราะอันดีๆส่วนอื่นกว่าจะปลดล็อกนี่ก็อีกนานนะ อันพวกนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็ ผมว่าอัพดาวเด็กคนนี้ไปก่อน แล้วก็อีกสามสิบอัน
いらっしゃいませ。
อัพให้เต็มครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมา กด skill พวกนี้ หาที่แค่สองดาวครับ ลุยกันต่อนะครับ เล่นไปด้วยอัปเกรดไปด้วย นี่คือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับผม ไม่เรื่อยไม่ต้องรีบ ยี่สิบสามแล้ว ของแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ ติดตั้ง skill อัพดาว เดี๋ยวเราต้องไปลงแบบกิจกรรมนะหาชิปพวกนี้มาอัพ หาไว้ก่อน นี่ครับปลดล็อกชิปอาวุธ แต่จริงๆผมว่าควรจะให้ชนะบอสก่อนนะแล้วค่อยปลดปลดล็อกเนี่ยมาแบบนี้มันดู ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ วิเคราะห์ครั้งหนึ่ง อัพเลเวลด่วนไปสิบเลเวลเลย อ่าใช่ละอันนี้ได้หรือยัง ผสมเกราะได้แล้ว
ご指示くださいね。
เอาละครับ ผสม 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 ทีนี้เราก็จะมี armor เบื้องต้นแล้วนะครับ ใส่ไปก่อนนะ ทีนี้งานเราก็จะง่ายขึ้นแล้วครับผม แต่ง่ายมันก็ไม่จะง่ายมากนะฮะเพราะว่าพอถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไงเราก็ต้องกลับมาอัพค่าพลัง ยิงไปก่อน โดนหนามนิดหน่อยไม่เป็นไร ลงข้างล่าง อือหือไอ ไออะไรที่ว่ามันบีบแบบนี้ผมเกลียดมากเลย มันทำให้ผมนึกถึงไอด่านสต็อปไอด่านไอหาแมงป่องในภาค เอ็กซ์ สองเลย เกลียดมาก เรียกว่าเป็น เป็นรูปแบบด่านที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาผมมาก เดี๋ยวลงมันจะกลับมาเมื่อไหร่ผมต้องรอก่อน มาละ ไม่น่าหาเรื่องกระโดดขึ้นด้านบนเลย เสียเลือดไปเยอะ อืม เกือบแย่แล้วผม ต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะผ่าน อืม จะได้กี่ดาวก็ไม่เป็นไรฮะ รอดไว้ก่อน เนี่ยผมน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาซ้ำอีกที เมื่อกี้ผมพลาดเอง เดี๋ยวเราเอาชนะด่านสุดท้ายแล้วก็ค่อย บนมาฮะ
イレギュラー。もう。
บอส เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับจากนกอ้วน เป็นปิโก้ มาแล้ว ยิงมันไปยิงไปเรื่อยๆ อัดมัน วิ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อย นกระเบิด <laughs> นี่แหละครับที่มาจากคำว่าสอยนกครับ
イレギュラーデータの修正完了です。
เป็นคู่ปรับกันอยู่แล้วครับสองคนนี้แต่เดิมเป็นเพื่อนร่วมทีมนะฮะ แต่หักกันด้วยเรื่องอุดมการณ์ที่ต่างกัน เอาละครับเรามาแก้ quest อันนี้กัน ไปอัพกันให้เต็มเลย ผมไม่ยอมหรอก <laughs> เมื่อกี้เรียกว่าการหิวของนะฮะเป็นตัวอย่างไม่ดี หิวของมากเกินไป ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะฮะ มีอะไรมาบิดปีเนี่ยผมเกลียดจริงๆรอ ลงมาสิ ตรงนี้เราไปให้เร็วนะ ตรงนี้เราบังคับ เล็กน้อยไว้ว่ากันนะ แต่อย่าเยอะไป เยอะไปน่าโมโห เลือดลดไม่เป็นไรนะฮะแต่ก็แค่อย่าต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอ โอเค ผ่านสามดาวแล้วนะครับ รับมาเลยครับผม นี่ฮะ ชิ้นส่วนเสาลำแสง กีก้าแอคแท็กกันใหม่ มารับของกับเฟสกันฮะ เยอะแยะมากมาย มีสินค้าใหม่จำหน่ายแปลว่า อ่า นี่ครับมาแล้วตัวละครใหม่ นี่ฮะ Copy X จากภาค Zero X นะครับผม อันนี้ Awaken Zero อะแล้วก็อันนี้ Omega Boss จากภาค Zero Mega Man Zero สามนะครับผม ซึ่งก็แปลว่า มาแล้วครับ Ultimate X จากภาค Command Mission แต่ผมยังไม่ซื้อนะฮะ จนกว่าจะอัพ First Armor เต็มนะครับผม ทำไปทีละอันนะ แล้วก็จะรุ่ง อย่าทำทีละหลายอัน ร่วงนะฮะ เพราะว่าแบกค่าใช้จ่ายบ่อยแล้วต้องฟาร์มเยอะมาก การฟาร์มเยอะผมไม่กลัวหรอก ผมกลัวว่าจะเอาทรัพยากรไปจมกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไป เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สนุกกันไหมครับทุกคน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ See you.